คนคอบอลขอเสนอนักเตะรายล่าสุดสร้างผลงานโดดเด่นในช่วงทีมชาติที่ผ่านมา เคเรมอาตือโคลูปีกซ้ายตุรเคียจากสโมสรเบนฟิก้าว่าที่สตาร์คนต่อไป ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล โมฮัมเหม็ดเคเลมอาตือโคลูปีกซ้ายทีมชาติตุรเคียจากสโมสรเบนฟิก้าเกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่อิสมิตตุรเคียส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ตำแหน่งที่เล่นคือปีกซ้ายนะครับ นับเป็นนักเตะรายล่าสุดที่สร้างผลงานโดดเด่นในช่วงทีมชาติที่ผ่านมาแหละครับ โดยเขาเริ่มต้นเส้นทางการค้าแข้งระดับเยาวชนกับบาซักเซฮีและใช้ชีวิตอยู่กับระดับลีกสมัครเล่นอยู่หลายปี กระทั่งแจ้งเกิดกับเออร์ซินคานสปอร์ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ด้วยการซัดไป ยี่สิบ ประตูจาก สามสิบสี่ นัด ฝีเท้าของเขาทำให้ยักษ์ใหญ่อย่างกาลาตาสราย กระชากตัวมาร่วมทัพในกันยายนปี สองพันยี่สิบ และได้ประเดิมเวทีอาชีพในศึกซุปเปอร์ลีกตุรเคีย นัดที่เสมอกับคายซิริสปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในพฤษภาคมปีเดียวกันนั้น อาตือโคลูกลายเป็นแชมป์ซุปเปอร์ลีกตุรเคียฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม กับสโมสรกาลาตาสราย ก่อนการมาถึงของวินฟริดซาฮาปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นตรงกลางอยู่หลังเมาโรอิกาดีมากขึ้น ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาอาตือโคลูได้สัมผัสประสบการณ์ระดับ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ตั้งแต่รอบคัดเลือก และมีส่วนทำประตูแรกในเกมบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง ที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกับเกมเสมอกับปีศาจแดง สาม ประตูต่อสาม ในเกมเดือนถัดมา เข้าสู่กันยายน สองพันยี่สิบสี่ อาตือโคลูเลือกซบเบนฟิก้าด้วยสัญญา ห้า ปี ค่าตัว สิบสอง ล้านยูโร ส่วนผลงานระดับชาติเขาติดทีมชาติตุรเคียมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมอุ่นเครื่องกับอาเซอร์ไบจาน และมีชื่อลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วย โดยในทัวร์นาเมนต์ที่เยอรมันอาตือโคลูมีชื่อซัดประตูปิดท้ายในชัยชนะรอบแรก สาม ประตูต่อหนึ่งเหนือจอร์เจีย และเพิ่งกดแฮตทริกใส่ไอซ์แลนด์ในศึกเนชั่นส์ลีกเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา และนี่คือว่าที่สตาร์คนต่อไปเคเรมอาตือโคลูจากสโมสรเบนฟิก้า หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องคนคอบอลเช่นเดิม